ใส่ถุงมือขยำขยำเลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวสาวบึงสิไปใส่ตู้เย็นไว้หมักไว้ประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วจังเอาไปย่างกันเนาะ ปีก แบบว่าแซ่บนัว พอดีพอดีอ่ะ เครื่องมันถึงจ้ะ สวัสดีจ้าทุกทุกคนอันมื้อนี้สาวบึงก็สิ เฮ็ดอันไก่ย่าง ตอนนี้สาวบึงก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วสาวบึงก็สิเอามาใส่อัน เครื่องปั่นเนาะจ้ะ เฮามาเบิ่งกันเลยว่ามีอีหยังแหน่อันนี้ก็มีหัวหอมมีอันกระเทียมเนาะจ้ะสาวบึงใส่ไปถ้วยนี้ สาวบึงสิใส่อัน ซอสพริกอะจ้ะ ลงไป ประมาณอัน2 ช้อน2 ช้อนกินข้าว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวประมาณ2 ช้อนจ้ะ น้ำปลา น้ำปลาประมาณ2 ช้อนครึ่งจ้ะ ซอสหอย2 ช้อนกินข้าว ผงชูรส1 ช้อนชาจ้ะ เกลือครึ่งช้อนชา เม็ดผักชี เม็ดผักชี2 ช้อนชาจ้ะ อันพริกไทยขาวสาวบึงใส่ไปประมาณ1 ช้อนชา รากผักชี3รากจ้ะใส่เข้าไปเดี๋ยวสาวบึงสิเอาไปปั่นก่อนเนาะ อันนี้ก็คือปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ปั่นจนมันละเอียดนะเนาะ อันนี้ก็คือไก่บ้าน อันสาวบึงซื้อมา โลกว่าๆจ้ะตัวนี้เกือบตัวนี้185 บาท แต่อาจจะบ่แท้มั้งเนาะอาจจะเป็นพวกไก่ผสมหรือหยังบ่ไก่บ้านน่าสิแพงกว่านี้ตอนแรกว่าสิ อันย่างเป็นโตเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่แล้วมันก็หลายเกินไปเดี๋ยวสิกินบ่เบิดก็เลยแบ่งมาครึ่งหนึ่งปีก สองปีกมีข้อนำเนาะก็ประมาณโลหนึ่งจ้ะเนี่ย นะ ใส่เครื่องมากันเลย ใส่สักหน่อยขยำขยำเลยจ้ะ เฮ็ดกินเองง่ายๆเนาะ อันเดี๋ยวสบุงสิไปใส่ตู้เย็นไปจัก3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจังเอาไปย่างกันเนาะจ้า อันโอเคจากไก่มักกันทั้งจากที่เรามักเดี๋ยวสัก 3-4 ชั่วโมงเนาะจ้ะ เดี๋ยวสบุงสิเอามาย่างเลย เฮ็ดกินเองง่ายๆเนาะ
ต้องแบบว่าคอยคุมไฟตลอดเลย เดี๋ยวไฟแห้งไปมันก็สิไหม้ก่อนเนาะแล้วก็ทีนี้ไก่เฮามันหนามันชิ้นใหญ่อะนะ ต้องค่อยๆไฟก็ต้องค่อยๆ สาวบุญสิคอยแบบว่าเติมถ่านตลอดอะ เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คืออย่างอันไก่ที่สุกแล้วเนาะจ้ะมันก็สิเกรียมๆในจักหน่อย อันสาวบุญก็เบิ่งอยู่ตลอดเลยนะกลับไปกลับมา ไฟอาจสิแห้งไปเนาะ เกรียมๆในจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าหอมๆตอนนี้
สุกเรียบร้อยแล้วมาสับกันเลย
ตูดไก่ ใครมากินตูดปะจ้า แต่ว่าสาวบุญบ่กินตูดไก่
นี่จ้าอันไก่ย่างของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ไก่สูตรวิเชียรบุรี เฮ็ดสิว่าเฮ็ดง่ายๆกะมันก็บ่ง่ายหรอกจ้ะ <laughs> กว่าสิได้กินก็หลายขั้นตอนอยู่ แต่ว่าเฮ็ดเองก็มีความสุข แซ่บจ้ะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนาะ ค่ะลูกเรียบร้อย ไก่ย่างสูตรวิเชียรบุรีของเฮาก็เรียบร้อยแล้ว หอมหอมกินกับน้ำจิ้มแจ่ว อันเข้ามาขาย ไก่ย่างส้มตำก็เลยขอซื้อข้าวเหนียวเพิ่น10 บาท
เกียมๆเลยจ้ะ แซ่บอะ หนังมันเนี่ยแซ่บ แซ่บอะ ปีก
แบบว่า แซ่บนัว พอดีพอดีอ่ะ เครื่องมันถึงจ้ะ แต่ว่าเมนูนี่ก็กว่าสิได้กินกะ ใส่เวลา
คุณแม่ค่ะ
แล้วก็เมื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะ
คุณแม่
ว่าไงคะลูก
หนูอยากกิน
เอากินสิกิน
คุณแม่หยิบให้หนูหน่อย
กินอันไหนอ่ะ ลูกสาวสิกินหนังไหม เอาเลยไหม
แม่ ตาบอดดีค่ะ
อ่ะ พ่อน้องก่อนเอาพี่บุ้มด้วย
เอา
อร่อยเนาะอร่อยปะเยี่ยมไหม
เยี่ยม
โอ้เยี่ยมเลย
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเนาะ พี่อุ้มจะกินแต่หนังเหรอคะลูก
หลักเกิด เอาอ่ะ ป้อนน้องก่อนสิ ป้อนน้องก่อนยำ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 อ่ะ
เอา ยำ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  เอาข้าวเหนียวด้วยไหมพี่อุ้ม พี่อุ้มจะกินแต่หนังเหรอคะ